สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ INVESTMENT WHISPERER ของเรานะครับ แล้วเรามาเจอกันอีกครั้งกับ Weekly Whisperer นะครับ EP ที่ 16 ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยทรัมป์จะมาแล้วในช่วงวันจันทร์นี้นะครับ น่าจะได้ดูกันแหละสำหรับพิธีสาบานตนนะครับ ทีนี้เราจะพาไปดูกันหน่อยในตอนท้ายนะว่า เวียดนามเนี่ย ที่เขาบอกเป็นเสือตัวใหม่เนี่ยจะรอดไหมในยุคคุณทรัมป์ 2.0 นะครับ มาอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราขอพาไปดูอย่างแรกก่อนเลยคือสัปดาห์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับ มีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ทีนี้เราไปดูอันแรกนะครับสำหรับตัวจีนนะครับ ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมีเปิดเผยตัวเลขส่งออกเดือนธันวาคมนะครับ ออกมาแล้วเติบโตแรงนะ 10.7% เลยนะครับ มากกว่าที่คาดด้วยคาดไว้ที่ 7.3% เท่านั้น แล้วก็ยังเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนที่ 6.7% ด้วยนะครับ ซึ่ง หลักๆแล้วเนี่ยผู้ส่งออกนะครับส่งออกเร่งส่งออก front load นะครับเอาง่ายๆก่อนการมาของทรัมป์นะครับ ซึ่งผมได้พูดประเด็นนี้มาสักพักนึงแล้วว่าตัวเลขน่าจะดีขึ้นในช่วงก่อนทรัมป์มาเพราะเกิดการ front load นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยรีบส่งก่อนหยุดยาวตรุษจีน ซึ่งจะมาในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ จุดนี้เนี่ย แน่นอนครับตัวเลขการส่งออกที่ดีเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจจีนอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ผลมันยังไม่ปรากฏดีมากนักนะครับ เพราะอะไรเพราะเศรษฐกิจภายในเนี่ยมันโดนกดดันแรงมากจากตัวภาคอสังหานะครับ แล้วก็ความมั่นใจในการบริโภคที่มันยังต่ำอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นโจทย์หลักๆของรัฐบาลจีนในปี 2025 นี้เลยที่จะต้อง ใช้คำว่าสร้างเสถียรภาพให้กับภาคอสังหาก่อน แล้วเพิ่มความมั่นใจของภาคบริโภคเพิ่มขึ้นมาให้ได้จากปี 2024 นะครับ ไม่งั้นแล้วเนี่ยกระตุ้นอะไรไปหรือว่าตัวเลขจากภายนอกมันดีแค่ไหนเนี่ยพอเข้าสู่ภายในเนี่ยมันเกิด เอฟเฟกต์ที่ไม่ชัดเจนอย่างนี้ครับทีนี้เราไปดูอันต่อไปเลยเป็นตัวเลขจีนอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวเลข GDP ไตรมาส 4 2024 ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแหม ดูแล้วแปลกๆเหมือนกันแต่ก็น่าสนใจ เติบโต 5.4% มากกว่าที่คาดที่ 5.0% นะครับ แต่มันส่งผลให้ GDP ทั้งปี 2024 เนี่ยแตะเป้าที่ 5.0% เป๊ะๆนะครับ ก็ ทรงมันดูแปลกๆเหมือนเสกได้นะครับ ก็อย่างไรก็ตามตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ไม่รู้จะเสกไม่เสกแต่ทุกคนเชื่อเพราะหมายทางการคุณต้องใช้อยู่ในตลาดเดียวกันคุณต้องใช้นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ออกมาแล้ว คิดว่าส่งผลดี นะครับต่อตลาดหุ้นจีนแล้วก็เศรษฐกิจจีนครับหลักๆก็ให้เหตุผลว่าเป็นมาตรการกระตุ้นที่ออกมาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนแล้วก็มีการส่งสัญญาณที่กระตุ้นอีกนะครับในปีนี้ทั้งการเงินและการคลังก็สอดคล้องที่ผมพูดไปเมื่อสไลด์ก่อนว่าต้องกระตุ้นให้ได้ต้องทำไงก็ได้ให้มันมีความมั่นใจนะครับส่วนตัวเลข Industrial Production เดือนธันวาคมเนี่ยขยายตัวที่ 6.2% นะครับมากกว่าที่คาดแล้วก็หลักๆเหมือนกันเป็นผลในการ front load นะครับเร่งผลิตเร่งส่งออกนะครับ Retail Sale ฟื้นตัวขึ้นมาดี 3.7% มากกว่าที่คาดที่ 3.5% นะครับแล้วก็ Fixed Asset Investment เนี่ยขยายตัว 3.2% ต่ำกว่าที่คาดเล็กน้อยที่ 3.3% นะครับภาพรวมเศรษฐกิจก็ยังค่อยๆฟื้นตัวนะครับน่าเป็นผลดีบ้างแล้วสำหรับกองทุนหุ้นจีนต่างๆนะครับอาจจะมีความผันผวนบ้าง ในเวลาตัวเลขออกมานะครับแล้วก็แต่เราจะเห็นว่าอย่างน้อยๆเนี่ย น่าจะผ่านช่วงที่ดีแตะจุดต่ำสุดไปแล้ว downside น่าจะมีจำกัดส่วน upside เนี่ยใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไปที่ผมพูดทุกครั้งอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบแรงๆเหมือนตอนกันยายนยกเว้นมีอะไรใหญ่ๆมาอีกทีนึงนะแต่ถ้าทยอยกระตุ้นไปเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆขึ้นละกันอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงนะครับแต่น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปละซึ่งหลังจากนี้เนี่ยต้องดูวันจันทร์ว่าคุณทรัมป์มาแล้วเนี่ยตลาดหุ้นจีนจะตอบรับยังไงซึ่งช่วงนั้นถ้าพูดดีผมว่าน่าจะฟื้นตัวดีแต่ถ้าไม่พูดอะไรเนี่ยอาจจะอื่นๆกันหรือพูดเนี่ยก็ยิ่งแย่อาจจะเป็นแรงกดดันถ้าพูดไม่ดี ครับก็ต้องรอดูในช่วงต้นสัปดาห์นี้แหละที่คุณทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งละทีนี้พูดถึงทรัมป์นะครับไปดูที่สหรัฐกันบ้าง มีการเปิดเผย CPI ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้น 2.9% ครับเป็นไปตามคาดแล้วก็เพิ่มขึ้น 0.4% month on month เป็นไปตามคาดเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Core CPI เนี่ยเพิ่มขึ้น 3.2% ต่ำกว่าที่คาดนะแล้วก็ month on month ก็ต่ำกว่าที่คาดเช่นเดียวกันในส่วนของ Core CPI ก็หลักๆเป็นผลมาจากราคาที่พักค่าบริการทางการแพทย์นะครับเพิ่มขึ้นแบบชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าหรือ month on month นะครับมันก็เลยทำให้ตัวเลข Core CPI เนี่ยทั้ง year on year แล้วก็ month on month ดีกว่าที่คาดนะครับก็คือต่ำกว่าที่คาดตัวนี้เนี่ยส่งผลดีในช่วงกลางสัปดาห์ครับทำให้ลดแรงกดดันลงอาจจะไม่ได้ดีมากนะเพราะอะไรเพราะตัวเลขเงินเฟ้อในระดับนี้เนี่ยมันใช้คำว่าทรงตัวแล้วพอไปประกอบกับตัวเลขตลาดแรงงานที่มันออกมาแข็งแกร่งในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังนักลงทุนยังคาดว่าเฟดน่าจะพอสหรือว่าน่าจะชะลอการลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมกราคมนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับก็รอดูว่าจะ ลดอัตราดอกเบี้ยลงหรือเปล่าหรือว่าจะยังคงอยู่นะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมขอโทษนะครับสำหรับการประชุมเฟดก็ ช่วยลดแรงกดดันลงสำหรับตัวนี้ที่ออกมาแล้วก็เป็นผลดีนะสำหรับกองทุนสหรัฐด้วยเพราะพอมันไม่กดดันเพิ่มแล้วเคยกดดันมาก่อนหน้านั้นกลายเป็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่ามีการฟื้นตัวนะครับแล้วก็ส่งผลดีกับกองทุนหุ้นสหรัฐครับผมยกตัวอย่างพวกดัชนี NASDAQ S&P รวมไปถึงพวกกองทุน Active ด้วยอย่างถ้าเป็นค่ายกสิกรก็จะเป็น KUSA นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ส่งผลดีนะเราไปดูในหน้าถัดไปก็คือตัวงบแบงก์ออกมาดีนะครับเริ่มจาก JP Morgan เนี่ยรายได้ออกมาที่ 43,740 ล้านนะครับดีกว่าที่คาดเช่นเดียวกับ EPS นะครับหรือว่า bottom line เนี่ยดีกว่าที่คาด net income นี่โต 50% ก็เรียกว่าหลักๆมาจากรายได้ดอกเบี้ยส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยดีกว่าที่คาดประมาณ400ล้านเหรียญนะครับส่วนฝั่งที่เป็นธุรกิจวานิชธนกิจทั้งหลายเนี่ยทั้ง Fixed Income Trading เนี่ยเพิ่มขึ้น 20% Equity Trading เพิ่มขึ้น 22% แล้วก็รายได้ค่าธรรมเนียม IB เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 49% แล้วก็มากกว่าที่คาดรวมๆกันแล้วไม่ว่าจะมาจากการปล่อยกู้ที่เป็นรายได้ดอกเบี้ยหรือว่าการเทรดหรือว่า IB เนี่ยเพิ่มขึ้นหมดนะครับดูอย่างภาพที่ผมให้ดูทางด้านซ้ายมือเนี่ยทั้ง Revenue ทั้ง Net Income โตระดับ Double Digit สำหรับแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐก็เป็นผลดีนะครับก็หลักๆแล้วใครถือ Finance อยู่กองทุนหุ้นสหรัฐไหนถือ Finance อยู่เชื่อว่ามี JP Morgan ตัวนี้น่าจะหนุนได้แน่นอนนะครับก็จะเห็นว่า ผลประกอบการออกมาแล้วเนี่ย หุ้นปรับตัวขึ้นดี ครับพอไปดูอันถัดไปเช่นเดียวกัน Goldman Sachs Goldman Sachs เนี่ยรายได้มากกว่าที่คาดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ Net Income ใน EPS เนี่ย ดีกว่าที่คาดเช่นเดียวกันนะครับ Revenue เนี่ยเติบโต 23% นะครับส่วน Net Income เนี่ยเทียบปีที่แล้วเกิน 100% ปีแล้วอาจจะมีการสำรองหรือว่าปีนี้อาจจะมีการลดการสำรองลงก็ช่วยได้อีกส่วนหนึ่งที่มาดูกันคือ3 business ใหญ่นะครับก็จะเห็นว่า Global Banking and Market เนี่ย เติบโตดี 33% หลักๆก็ Equity Trading คล้ายๆ JP Morgan คือตลาดมันดีครับตลาดดีคนก็เทรดเยอะเทรดเยอะรายได้มันก็ดีเนาะ Fixed Income ก็เช่นกัน yield สูง พวกเราก็พูดไปว่ากองทุนตราสารหนี้ yield สูงเนี่ยครับเขาก็เทรดเล่นกันอาจจะเทรดสะสมบ้างเทรดเก็งกำไร Capital Gain บ้างนะครับก็ได้รับความสนใจอยู่สำหรับ Fixed Income ก็รายได้จาก Fixed Income Trading ก็มากกว่าที่คาดถึง300ล้านเช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกอันนึง Asset and Wealth Management นะครับตรงนี้เริ่มมาในไทยละพวกเกี่ยวกับ Wealth Management แต่ต่างประเทศก็ฮิตมาสักพักใหญ่ๆละนะครับเติบโตเพิ่มขึ้น 8% แล้วก็มากกว่าที่คาดถึง560ล้านดอลลาร์ ครับที่2ก็ดีส่วน Platform Solution เนี่ยพวกเปิดโต๊ะเทรดต่างๆเนี่ยก็ทำผลงานได้ดี 16% นะครับภาพรวมจะเห็นว่า Goldman Sachs เนี่ยเป็น แบงค์ที่เป็นวานิชธนกิจรายได้หลักๆ เข้ามาจาก Global Banking and Market นะครับรองมาเป็น Asset and Wealth Management แล้วก็ Platform Solution ไม่เยอะมากแค่ 4.8%นะครับ ก็ Goldman Sachs ตอบรับดี เช่นเดียวกันกับ JP Morgan ใครยังถือ Finance อยู่หรือกองทุนไหนมี Finance ก็ ส่งผลดีต่อ NAV นะครับ อันถัดไปเป็น Citigroup นะก็ Revenue ดีกว่าที่คาดเหมือนกันครับ เติบโต 12%นะครับ ส่วน Net Income เนี่ยพลิกเลยพลิกจากปีที่แล้วเนี่ยไตรมาสเดียวกันเนี่ยขาดทุนมาเป็นกำไร 2,680 ล้านดอลลาร์ครับ EPS มากกว่าที่คาด 1.34 ดอลลาร์ต่อหุ้นมากกว่าที่คาดนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลดีมากนักมองไปในอนาคต เพราะเขาคาดการณ์ ROE อยู่ที่ 10-11%ในปี 2026 นะครับ ต่ำกว่าเป้าหมายระยะกลางที่ 11-12%ตรงนี้อาจจะไม่ได้ผลดีมากนะแต่ Double Digit นะครับ ROE สำหรับแบงค์ที่ใหญ่สำหรับสหรัฐ แล้วก็สำหรับอุตสาหกรรมที่เขามองว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ตายแล้วเนี่ย ROE ระดับ Double Digit ถือว่าดีอยู่ครับ มีแผนประกาศซื้อหุ้นกลับด้วยผมถึงมองระยะยาวอาจจะไม่ดีมากนะ แต่ระยะสั้นรายได้กำไร Top Estimate มีแผนประกาศซื้อหุ้นคืนถือว่าดีเลย นะครับแล้วก็รายได้โตเกือบทุกธุรกิจเลยนะครับ ผมให้ดูทางด้านซ้ายมือ คุณดูแบบหลักๆ ใหญ่ๆเนี่ยโตกันหมดแล้วก็โตระดับ Double Digit เพราะงั้น ส่งผลดีครับ Citigroup ก็เป็นอีก ตัวเลขเป็นอีกตัว บริษัทหนึ่งที่ออกมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ส่งผลดีนะครับ เช่นเดียวกันกับ JP Morgan แล้วก็ Goldman Sachs ครับ จริงๆมีอีกหลายแบงค์เลยครับ แต่ผมคัดมา 3 แบงค์ทีนี้เราไปดูไฮไลท์อีกอันหนึ่งคือ TSMC TSMC เนี่ยส่งผลดีในช่วงสักประมาณพฤหัสถึงศุกร์นะครับ ได้ทั้งแผงเลยสำหรับตัว เกี่ยวกับชิปนะครับหลังจากที่รายได้ออกมาดีกว่าที่คาด Net Income ดีกว่าที่คาด ซึ่งรายได้เติบโต 38%กำไรเติบโต 57%นะครับ ก็ทั้ง volume ทั้งการต่อราคามันดีนะ เพราะมันผลิตได้อยู่เจ้าเดียว volume ก็ต้องดีอยู่แล้ว ส่วนราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาต่อได้แน่นอน ในการขึ้นราคานะครับ ไม่งั้นก็หาที่ผลิตไม่ได้ครับ รายได้หลักเนี่ยมาจากแผนก High Performance Computing นะครับ ซึ่งผลิตสินค้าเกี่ยวกับ AI แล้วก็ 5G แน่นอน ส่งผลดีกับ NASDAQ ส่งผลดีกับหุ้นเอเชียนะครับ แล้วก็ส่งผลดีกับหุ้นที่กองทุนที่มีหุ้นชิป แล้วก็หุ้นเทคโนโลยีอยู่นะครับ คาดการรายได้เนี่ยสมาร์ทโฟนปีนี้เนี่ยเขามองว่าจะเติบโตแค่ low single digit นะครับ ก็ยังเป็นผลไม่ค่อยดีอยู่สำหรับตัวสมาร์ทโฟน แล้วก็กลุ่มชิปที่เกี่ยวข้องกับสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะพวก memory นะครับผมยกตัวอย่างเช่น SK Hynix หรือว่า Samsung อาจจะกดดันอยู่นะครับสำหรับตัวสมาร์ทโฟน แต่ก็ได้ AI มาช่วย ครับส่วน CAPEX เนี่ยปี 2025 เติบโตถึง 40%เนี่ยเป็น point ที่สำคัญเลยที่ทำให้กลุ่มชิปกลับมาดีในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามองว่ามุมมองในการใช้จ่ายด้าน AI ยังสูงอยู่ แล้วก็ TSMC ยังมีการลงทุน 40%เลยแปลว่า volume น่าจะเพิ่มเยอะ แล้วก็ต้องเตรียมไว้ในอนาคต น่าจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ให้ดูทางซ้ายมือเนี่ย รายได้ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับรอดูว่าพอขยายแล้วรายได้จะเพิ่มขึ้นทดแทน CAPEX ที่ลงทุนได้ไหมนะครับแล้วก็รอดูว่าหลังจากนี้จะขึ้นราคาลูกค้าได้อีกขนาดไหน ในขณะที่ตัวเองเป็นคอขวดในการผลิตอยู่ก็มีโอกาส ใช้ตรงเนี้ยต่อรองได้เยอะนะครับ ทีนี้ เราจบกันละแล้วก็ไปดูในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ย จะเป็นเรื่องของตัวเลขซึ่งไม่ค่อยเยอะมากนักนะครับจะมีตัวเลขของทางด้านจีนออกมานะครับอัตราดอกเบี้ย LPR อายุ1ปี5ปีตรงนี้อาจจะยังไม่ปรับผมว่าคงรอดูทรัมป์ก่อน นะครับซึ่งเคยปรับมาช่วงก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะครับในช่วงกระตุ้นเศรษฐกิจยุโรปมี ZEW Economic Sentiment เดือนมกราคมนะครับอาจจะใช้เป็นตัวที่ดูว่าเศรษฐกิจดีขึ้นบ้างหรือยังหรือว่ายังแย่อยู่นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยมีตัวเลขการส่งออกเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็ ในส่วนของวันศุกร์เนี่ยตัว CPI นะครับ เป็น National CPI สำหรับญี่ปุ่นนะครับขออภัยเป็นวันศุกร์ที่ 24 มกราคมนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยตัวเลขส่งออก ของญี่ปุ่นน่าจะชี้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ตัวเลขเศรษฐกิจครับแต่มันก็เป็นตัวเลขสุดท้ายแล้วก่อนที่ทรัมป์รับตำแหน่งครับอาจ จะบอกอะไรไม่ให้ได้ส่วน CPI เนี่ยผมบอกเลยว่าแนะนำว่าจับตามองเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับการปรับดอกเบี้ยของ BOJ นะครับ ทีนี้ในหน้าถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีตัวผลประกอบการอะไรออกมาบ้างนะครับ ช่วงวันอังคารเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะมีแค่ 3M แต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นละในยุคนี้นะครับวันอังคารเอาเป็นว่า พุธเช้ามืด หลังจากปิดตลาดอังคารของอเมริกาคือพุธเช้ามืดเราจะมี Netflix นะครับตัวนี้ก็ matter พอสมควรสำหรับตลาดสหรัฐในยุคนี้ละครับส่วนวันพุธก่อนเปิดตลาดสักประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยมี Johnson Johnson Abbott นะครับก็สำคัญสำหรับตัวกลุ่ม Healthcare เนาะแล้วก็ P&G อาจจะเป็นตัวที่ proxy สำหรับบอกได้ว่าตลาดหุ้น เศรษฐกิจโลกเป็นอย่างไรนะครับในการใช้จ่ายทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของเราส่วน พฤหัสเช้าเนี่ยพฤหัส ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ
อืม
ไปดูกันที่พฤหัสตอนค่ำๆเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกันนะครับดูแล้วยังไม่ได้มีตัวใหญ่ๆศุกร์เช้าเนี่ยอาจจะมีแค่ Texas Instruments นะครับ Intuitive เนี่ยก็ Texas Instruments อาจจะเกี่ยวข้องกับชิปบ้างนะครับ Intuitive น่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่ม
อืม
Healthcare ครับสุดท้ายเนี่ยวันศุกร์จะเป็นกลุ่มที่เป็นAmerican Express อันนี้ก็รอดูผมว่าใหญ่พอวีซ่าอาจจะเล็กกว่านิดนึงแต่ก็บอกการใช้จ่าย
อืม
ทั่วๆไปได้อันนึงเป็น Next Era Energy อาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรมากนะแต่ใครมีและกันใครถือพวกหุ้นพลังงานสะอาดอยู่เนี่ยตัวนี้อาจจะเป็น proxy หนึ่งที่ช่วยบอกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ทรัมป์มาเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็สัปดาห์หน้าหลักๆเนี่ยเป็น Netflix นะ
อืม
ครับ
ครับผม
โอเค
ก็ ต่อไปก็เป็น performance ตลาดใน week ที่ผ่านมานะครับ ก็ใน week ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดโลกก็ปรับตัวดีขึ้นเนาะ หลังจากตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยก็ออกมาต่ำกว่าที่คาด ทำให้เหมือนตลาดก็กลับมาคาดหวังว่าเฟดอาจจะกลับมาลด ดอกเบี้ยเร็วขึ้นกว่าช่วงที่ออก dot plot มาตอนเดือนธันวาคมเนาะ ทำให้ผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีสหรัฐเนี่ยปรับลดลงเหลือ 4.6 นะครับ จากช่วงก่อนหน้าที่เป็นต้นเดือนเนี่ยเคยขึ้นไปสูงถึง 4.8% ทำให้กลุ่มที่ไม่ค่อยชอบยิวสูงๆไม่ค่อยชอบดอกเบี้ยสูงๆเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีใน week ที่ผ่านมา อย่างเช่น Global Infra Global Lead หรือว่า Russell 2000 เนี่ยก็ปรับขึ้นมาเกือบๆ 4-5% เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นกลุ่มธนาคารเนาะที่พี่อ้นออกมาบอกมาในช่วงก่อนหน้าว่างบมันออกมาดีหลายๆตัวก็ทำให้กลุ่มธนาคารหรือ Financial เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นประมาณ 4% จากผลประกอบการที่ดี ทีนี้มาดูทางฝั่งขาลงกันบ้างก็เป็นตลาดหุ้นไทยเนาะ ก็ยังคงปรับตัวลงอยู่นะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา เพราะว่ายังขาดปัจจัยสนับสนุนใหม่ๆ ยังคงขาดความโปร่งใส ยังต้องการการสร้างความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นไทยอยู่จากปัญหาหุ้นหลายตัวในช่วงที่ผ่านมาทำให้เหมือนนักลงทุนก็ขาดความเชื่อมั่นกับตลาดหุ้นไทยไปนะครับ แล้วก็มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงเป็นมาตรการที่ยังเดิมๆอยู่ไม่มีอะไรแปลกใหม่ เน้นการกระตุ้นในระยะสั้นเป็นหลักอยู่ ก็อาจจะยังคงขาดมาตรการกระตุ้นในระยะยาว รวมถึงอาจจะมีความกังวลเรื่องแรงขาย LTF ด้วยนะครับ ก็ทำให้เป็นตลาดยังไม่ใช่เดือนที่ดีหรือสัปดาห์ที่ดีของตลาดหุ้นไทยเนาะส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็ปรับตัวลงนะครับ ประมาณ 1.2% จากที่ตลาดเขามองว่าจะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยของ BOJ ในช่วง 23-24 มกราคมนี้ ผมว่าถ้าชัดเจนจริงๆอาจจะต้องดู CPI ที่จะออกในวันศุกร์หน้าเป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็เงินเยนก็กลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับ ก็ส่งผลให้ตลาดเนี่ยกังวลต่อแนวโน้มการทำกำไรของบริษัทส่งออกญี่ปุ่น ก็ทำให้หุ้นญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวลงไปในวีคที่ผ่านมา ส่วน year to date นะครับ ก็ยังคงเป็น น้ำมันเนาะเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะจากเรื่องของหน้าหนาวเรื่องการคว่ำบาตรต่างๆ จากทางไบเดนไปสู่รัสเซียก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวขึ้น ไปเยอะนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยยุโรปนะครับ แล้วก็กลุ่ม Financial เนาะ แล้วก็ที่ติดลบเนี่ยก็เป็นหุ้นไทย หุ้นจีน แล้วก็หุ้นญี่ปุ่นครับผม ทีนี้มาดูกองทุนกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่า KG Infra เนี่ยก็กลับมาแล้วเนาะ ก็วีคที่ผ่านมาบวกไป 4% เกือบๆ 4% นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยหุ้นจีนน้ำมัน ก็เป็น 3 กองเนาะที่ชนะ ACWI ในวีคที่ผ่านมาครับผม ส่วนตัวที่ลบอยู่เนี่ยก็ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ G Health ก็ลดลงประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน Year to date น้ำมันตามหน้าที่แล้วเลย ทองคำ K-Hit ก็ดีขึ้นเนาะ เพราะว่า Mid Small ก็กลับมาแล้ว Year to date 2% G Health ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ถ้านับตั้งแต่ต้นปีก็บวกกลับมา 2% แล้วก็ที่เป็นลบเนี่ยก็เป็นหุ้นจีนเป็นหลักอยู่ครับ
โอเคจบแล้วใช่ไหมชิน
ใช่
ก็เดี๋ยวต่อจากหน้าไปหน้าเมื่อกี้ก็ได้ชินก็คือ
ได้ครับ
ตัวกองทุนที่เราแนะนำมาตั้งแต่ต้นปีอ่ะมันก็หลายๆตัวทำได้ค่อนข้างดี เช่นพวก ทอง K-HIT KG Health หรือว่า KG Infra เลยแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เหมือนสู้เพื่อนไม่ค่อยได้ก็คือ K เวียดนาม ถ้าดู year to date ทางฝั่งขวา
อืม
เราก็จะมาดูกันว่าเอ้ยคนกังวลอะไรอยู่แล้วเรามองยังไงบ้างนะครับใน part ของ research ก็ วันนี้หน้าถัดไปก็เป็น research ของ MUFG เอามาเล่าให้ฟัง ก็หัวข้อก็คือ เขาจะมาเล่าให้ฟังว่าถึงแม้ทรัมป์จะมารอบที่2เนี่ยแล้วจะมีการขึ้น tariff เนี่ยทำไมเขายังถึงมีมุมมองที่เป็นค่อนข้างบวกกับเศรษฐกิจเวียดนามนะครับก็หน้านี้เอามาให้ดูว่าทำไมตลาดถึงกังวล ไอตัวรูปกราฟเนี่ยก็คือ US Trade Deficit นะครับของประเทศต่างๆก็จะเห็นว่าเวียดนามเส้นสีแดงเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ที่อันดับที่3รองจากจีนเม็กซิโก แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นยุโรปนะครับถ้าดูเนี่ยดู absolute term เนี่ยอันดับที่3แต่ว่าอย่าลืมว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยเล็กกว่ายุโรปเล็กกว่าเม็กซิโกเล็กกว่าจีนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น US เป็น deficit ต่อ GDP เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงมากคนก็เลยกังวลกันว่าทรัมป์กลับมารอบนี้เนี่ย จะเล่นงานเวียดนามอย่างรุนแรงหรือเปล่า นะครับแล้วก็ถ้าดูเนี่ย เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ย 10% ของเศรษฐกิจเนี่ยจะขึ้นอยู่กับภาคการส่งออกที่ส่งออกไปสหรัฐนะครับก็ทำให้ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบจนกระทั่ง เราก็คิดว่าจนกระทั่งจะเห็นความชัดเจนซึ่งน่าจะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงที่ทรัมป์รับตำแหน่งในวันจันทร์ นะครับ ก็อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมตลาดถึงกังวลก็เดี๋ยวอีกใน part ถัดไปเดี๋ยวจะมาดูว่าแล้วทำไมตัว MUFG เนี่ยถึงคิดว่าทรัมป์กลับมารอบนี้เนี่ยเวียดนามจะไม่ได้โดนเยอะเท่าที่ตลาดกังวลเนาะก็ อันนี้เขาทำมาให้ดูว่าเวียดนามเนี่ย การส่งออกของเขาเนี่ยไม่ได้ส่งออกแค่ดีไป ไม่ได้ส่งออกเพิ่มขึ้นไปสหรัฐเท่านั้น นะครับเส้นสีเหลืองคือการส่งออก ไปจีนเส้นสีเทาคือการส่งออกไปประเทศอื่นๆก็จะเห็นว่าการส่งออกของเวียดนามเนี่ยเพิ่มขึ้นเรียกได้ว่า across the board คือไม่ใช่แค่ส่งออกสหรัฐเพิ่มขึ้นเพราะว่าจีนโดนแบนเขาส่งออกได้ด้วยตัวของเขาเองมีประสิทธิภาพที่ดีส่งไปประเทศอื่นก็ได้ไปจีนเองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สหรัฐจะมาขึ้น tariff กับเวียดนามในรอบนี้เนี่ยเขาก็มองว่าเวียดนามเนี่ยมีความแข็งแกร่งพอสมควรด้านภาคการส่งออกก็คือเอาง่ายๆ สหรัฐมาขึ้นไม่ให้ส่งออกไปขึ้นภาษีเยอะเวียดนามก็สามารถส่งออกสินค้าของตัวเองเนี่ยไปประเทศอื่นได้ยุโรปเอเชียหรือแอฟริกาประเทศอื่นที่เขามองเห็นศักยภาพของภาคการส่งออกของเวียดนาม นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลแรกที่เขามองว่าเวียดนามเนี่ยมีความ resilient หรือมีความแข็งแกร่ง ต่อ tariff รอบนี้พอสมควรนะครับแล้วก็เหตุผลที่2ในหน้าถัดไป ก็เหตุผลที่2ในหน้านี้เนี่ยเขามองว่าเวียดนามเนี่ยพัฒนาตัวเองมาค่อนข้างเยอะก็คือแต่ก่อนเนี่ยที่ย้อนไปสัก5ปี10ปีเนี่ยเวียดนามจะส่งออกเฉพาะสินค้าที่เป็นสินค้าชั้นต้นไม่ค่อยได้มีเรียกได้ว่า ไม่มีความซับซ้อนเท่าไหร่แต่ด้วยความที่เวียดนามพัฒนาคนพัฒนาภาคการผลิตของตัวเองมาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้เขาสามารถส่งออกสินค้าที่เรียกได้ว่ามี high value ได้ค่อนข้างเยอะถ้าดูจากกราฟนี้เนี่ยคือ เป็นเรื่องง่ายๆคือความเก่งของคนในประเทศละกันเวียดนามเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ ค่อนข้างดีเลยนะครับเทียบกับทั่วโลกยิ่งถ้าเทียบกับเอเชียนะจะเห็นว่าฟิลิปปินส์อินโดไทยที่เป็นคู่แข่งในการส่งออกในภาคอาเซียนเนี่ยสู้เวียดนามไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าเวียดนามโดน tariff จากสหรัฐเนี่ยเวียดนามก็จะสามารถพัฒนาไปส่งออกสินค้าที่มีความ complex ขึ้นหรือมี value มากขึ้น ได้เพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้ลดผลกระทบจาก tariff รอบนี้ไปได้อีกส่วนหนึ่งนะครับนอกจากเหตุผลแรกส่งไม่ได้ส่งเยอะแค่สหรัฐส่งเยอะทั่วโลกเหตุผลที่2ไม่ได้ส่งเฉพาะสินค้าที่มี value ต่ำๆและส่ง high value สินค้าที่มี high value สินค้าที่มีความซับซ้อนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถหลีกไปที่สินค้ากลุ่มพวกนี้ได้ด้วย นะครับแล้วก็เหตุผลข้อสุดท้าย อันนี้เนี่ยกราฟนี้ก็คือเป็นเอามาให้ดู สีเหลืองเนี่ยก็คือ trade balance ของจีนกับสหรัฐก็จะเห็นว่า มันก็ลดลงเรื่อยๆเพราะว่าสหรัฐก็มีการขึ้น tariff กับจีนค่อนข้างเยอะเส้นสีแดงก็คือ เป็นเวียดนามเส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นเวียดนามกับจีนเส้นสีแดงเนี่ยเป็น สหรัฐกับเวียดนามนะครับก็จะเห็นว่าการส่งออก จากสหรัฐจากจีนไปสหรัฐที่น้อยลงเนี่ยมันมาถูกชดเชยจากการส่งออกจากเวียดนามไปสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกง่ายๆว่าจีนเขาก็โดน tariff เยอะก็ไม่ส่งไปตรงแล้วก็ส่งผ่านเวียดนามก่อน นะครับแล้วก็ส่งไปสหรัฐต่อ เขาก็มองว่าถึงแม้ในรอบนี้เนี่ยเวียดนามจะมีสิทธิ์จะโดนด้วยแต่ว่าคนที่จะโดนเยอะที่สุดเนี่ยคงเป็นจีนเหมือนเดิม คือเรียกง่ายๆจีนโดนเร็วและแรงกว่าเวียดนามอาจจะโดน 10% ในสินค้าบางประเภทแต่จีน 20% ทุกสินค้า นะครับถ้าเกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นเขาก็บอกว่าสินค้าจากจีนยังไงก็ไหลมาผ่านเวียดนามส่งไปที่สหรัฐอยู่ดี นะครับก็เป็นความแข็งแกร่งอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มองว่าเวียดนามเนี่ยในระยะข้างหน้ามีความน่าสนใจเพราะว่าตัว risk เนี่ยมันจะค่อยๆกระจ่างขึ้นคือคนไม่ได้กลัวหรอกว่าจะโดน tariff เท่าไหร่ในสินค้าอะไรบ้างแต่คนเนี่ยจะกลัวเพราะว่ามันยังไม่ได้ออกมาบอกชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าทรัมป์ออกมาบอกชัดเจนแล้วเนี่ยสมมติโดนสินค้าบางประเภท 10% อันนี้เราคิดว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นมาได้เพราะว่าถ้าดู fundamental อื่นๆเนี่ยตอนนี้ valuation ก็อยู่ที่ประมาณ 11-12 เท่าเรียกได้ว่าเท่ากับระดับที่ tariff ของทรัมป์ 1.0 เลย นะครับส่วนการเติบโตกำไรเนี่ยก็แล้วแต่โบรกเกอร์ก็อยู่ที่ประมาณ 15-19% year on year นะครับก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง promising เพราะฉะนั้นทรัมป์มา วันที่ 20 เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มองว่าเวียดนามเนี่ยน่าจะฟื้นตัวกลับมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ถ้าเกิดคนสนใจในกองเวียดนามเราก็มีกองเคเวียดนามนะครับเป็นกองเปิดกองทุนเปิดเคเวียดนามหุ้นทุน อันนี้ก็จะลงทุนในอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างกระจายตัวได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ลิงก์กับเศรษฐกิจภายในประเทศมี Financial มี Consumer Discretionary มี Infotech นะครับก็เป็นกอง Active Fund ที่ Fund Manager เนี่ยเลือกหุ้นมาลงทุนเองนะครับก็ Performance 1 ปีที่ผ่านมาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ 6.5% หลังจากที่ 6 เดือนที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ทรัมป์เข้ามาเนี่ยก็โดนผลกระทบจากเรื่องที่ได้เล่าไปในตอนแรกเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่เราก็มองว่าระยะข้างหน้าเนี่ยน่าจะกลับขึ้นมาฟื้นตัวได้สำหรับหุ้นเด่นๆในกองนี้เนี่ยก็คือ Mobile World Investment Corp อันนี้ทำธุรกิจโทรศัพท์มือถือในเวียดนามโดยที่มีส่วนแบ่งตลาดถึง 50% นะครับรายได้เนี่ยก็ประมาณ 140,000 พันล้านดองนะครับกำไรสุทธิปีที่แล้วเพิ่มมา 10% year on year นะครับและนอกจากทำธุรกิจในเวียดนามมาเนี่ยตัว Mobile World ก็ทำธุรกิจในพวกกัมพูชา แล้วก็กำลังจะขยายไปในภูมิภาคไปประเทศอื่นในเอเชียด้วยนะครับอย่างเช่นอินโดนีเซีย ก็ตั้งเป้าจะเติบโตในต่างประเทศเนี่ย 15% ต่อปี ก็จะเห็นว่าหุ้นในเวียดนามเนี่ยถ้าดูรายตัวเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับแต่ภาพรวมตลาดแค่โดนกดดันจากเรื่องสงครามการค้าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อตอนนี้ก็เป็นการซื้อในจุดที่ได้ price in ความเสี่ยงพวกนั้นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วพอทุกอย่างชัดเจนเนี่ยตลาดหุ้นเวียดนามก็จะกลับมาสนใจ fundamental เหมือนเดิม ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเรารอดูกันหน่อยนะครับว่าในช่วงต้นสัปดาห์นี้คุณทรัมป์ จะรับตำแหน่งแล้วจะเปิดเผยท่าทีอย่างไรนะครับซึ่ง บอกยากจริงแต่แอบมีความหวังนะครับผมมีข่าวว่าก็คุยกับทางคุณสีจิ้นผิงมาก่อนจะรับตำแหน่งแล้วอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีด้วยว่ามารอบนี้เนี่ยอาจจะเน้นๆเลยแล้วก็แต่ละมุนละม่อมหรือเปล่าเบาลงแต่ก็คือแบบอ่ะทำนะแต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้โม้เยอะมากแล้วก็ไว้ใจคนนี้ไม่ได้จริงๆวะ <laughs> รอดูแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามารายงานแล้วก็ในช่วงปลายเดือนนี้เนี่ยสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้เนี่ยนอกจากจะมีตรุษจีนแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของการประชุมธนาคารกลางทั่วโลกด้วยนะครับก็รอจับตามองครับต่อเนื่องเลยสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน
อืม <chuckles>
EP ที่17นะครับเดี๋ยวมารายงานให้ฟังกันลาไปก่อนครับสวัสดีครับ